รัฐบาลได้เล็งเห็นปัญหาความสำคัญกับการแก้ไขปัญหาความยากจนและลดความเหลื่อมล้ำ โดยได้จัดตั้งศูนย์อำนวยการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง หรือศจพ เป็นกลไกในการขับเคลื่อน โดยกำหนดแนวทางในการนำข้อมูลครัวเรือนยากจนในระบบ TPMAP ให้เป็นไปตามเป้าหมายการพัฒนาอยู่รอดพอเพียง ยั่งยืน จังหวัดสุรินทร์นำโดยผู้ว่าราชการจังหวัด นายพิจิตร บุญทัน ดำเนินการขับเคลื่อนการดำเนินงานขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยมีเลขา 5 หน่วยงานประกอบด้วย ปกครองจังหวัด พัฒนาชุมชนจังหวัด สำนักงานจังหวัด ท้องถิ่นจังหวัด พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัด และมอบหมายรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์แบ่งออกเป็น 3 คณะทำงาน นำทีมนายอำเภอทุกอำเภอ และทีมปฏิบัติการในพื้นที่ 322 ทีม พร้อมด้วยทีมพี่เลี้ยง ลงพื้นที่เป็นรายครัวเรือน เพื่อร่วมกับครัวเรือนในการวิเคราะห์สภาพปัญหา และกำหนดแนวทางการแก้ไขปัญหา ด้วยปฏิบัติการ 4 ท ได้แก่ ทัศนคติ ทักษะ ทรัพยากร ทางออก พบว่ามีเป้าหมายที่ต้องเร่งดำเนินการให้ความช่วยเหลือ ดังนี้ 1. มิติสุขภาพ จำนวน 2,409 ครัวเรือน ส่วนใหญ่ประสบปัญหาไม่ได้ออกกำลังกาย ใช้ยาไม่เหมาะสม แก้ไขโดยการส่งเสริมสุขภาพ การสนับสนุนอุปกรณ์ออกกำลังกาย ให้ความรู้เรื่องการใช้ยาที่ถูกต้อง หน่วยงานโรงพยาบาล รพ.สต. อสม. สาธารณสุขจังหวัด อำเภอ ได้ลงไปพบปะครัวเรือน และดำเนินการช่วยเหลือแล้วจำนวน 1,999 ครัวเรือน หรือร้อยละ 82.98 2. มิติความเป็นอยู่ จำนวน 12,788 ครัวเรือน ส่วนใหญ่ประสบปัญหาจัดบ้านเรือนไม่ถูกสุขลักษณะ ไม่มีความมั่นคงด้านที่อยู่อาศัย แก้ไขโดยปรับปรุงภูมิทัศน์รอบบ้านเรือน การซ่อมแซม และการสร้างที่อยู่อาศัย พัฒนาแหล่งน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภค หน่วยงาน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ มูลนิธิ บ้าน LGO จากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล กาชาด วัดในพื้นที่ ได้ลงไปพบครัวเรือน และดำเนินการช่วยเหลือแล้วจำนวน 8,994 ครัวเรือน หรือร้อยละ 70.33 3. มิติการศึกษา จำนวน 7,088 ครัวเรือน ส่วนใหญ่ประสบปัญหาคนอายุ 15-59 ปีอ่านหนังสือไม่ออก เด็กอายุ 6-14 ปีไม่ได้รับการศึกษาภาคบังคับ แก้ไขโดยจัดกลุ่มสนใจการอ่านเขียนขั้นพื้นฐาน ส่งเสริมการเรียนในระบบสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ อบรมฝีมือแรงงานระยะสั้น หน่วยงานสำนักงานศึกษาธิการจังหวัด สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ กองทุนหมู่บ้าน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ได้ลงไปพบครัวเรือน และดำเนินการช่วยเหลือแล้วจำนวน 824 หรือร้อยละ 82.17 4. มิติรายได้ จำนวน 16,532 ส่วนใหญ่เป็นครัวเรือนที่ประกอบอาชีพด้านการเกษตร ประสบปัญหาการปลูกพืชได้เพียงปีละครั้ง ไม่มีปัจจัยการผลิต ขาดเงินทุนในการประกอบอาชีพ แก้ไขโดยส่งเสริมการปลูกพืชหลังฤดูเก็บเกี่ยว สนับสนุนพันธุ์พืชพันธุ์สัตว์ เพิ่มช่องทางการเข้าถึงแหล่งทุน สำหรับครัวเรือนที่มีอาชีพรับจ้าง ได้รับการสนับสนุนอุปกรณ์ในการประกอบอาชีพ การพัฒนาทักษะฝีมือแรงงาน หน่วยงาน สำนักงานพัฒนาชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น แรงงาน เกษตร ปศุสัตว์ ประมง ปกครอง ธนาคาร กองทุนหมู่บ้าน คณะกรรมการหมู่บ้าน พัฒนาสตรี กาชาด ได้ลงไปพบครัวเรือน และดำเนินการช่วยเหลือแล้ว จำนวน 15,026 หรือร้อยละ 90.89 5. มิติการเข้าถึงบริการภาครัฐ จำนวน 730 ครัวเรือน ส่วนใหญ่เป็นผู้สูงอายุ ผู้พิการ ไม่ได้รับการเลี้ยงดูจากครอบครัว ชุมชน ภาครัฐ ภาคเอกชน แก้ไขโดยให้การสงเคราะห์เครื่องอุปโภคบริโภค และการดูแลโดยชุมชน หน่วยงาน สำนักงานคลังจังหวัด พัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น สาธารณสุข กองทุนหมู่บ้าน กลุ่มองค์กรภายในชุมชน ได้ลงไปพบครัวเรือนและดำเนินการช่วยเหลือแล้ว จำนวน 542 ครัวเรือน หรือร้อยละ 74.25 6. มิติอื่นๆ จำนวน 13,182 ครัวเรือน ปัญหาที่พบ เช่น ที่ดินทำกิน ไฟฟ้า ความเจ็บป่วยจากภาวะต่างๆ แก้ไขโดยการดูแลโดยชุมชน ทีมพี่เลี้ยง ส่งต่อข้อมูลให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยเหลือ ซึ่งหน่วยงานภาคีต่างๆ ในพื้นที่ดำเนินการช่วยเหลือแล้วจำนวน 10,960 ครัวเรือน หรือร้อยละ 83.14 จากการดำเนินงานที่ผ่านมา ครัวเรือนได้รับการช่วยเหลือและบันทึกใน TPMAP แล้วจำนวน 43,345 ครัวเรือน หรือร้อยละ 82.2 และอยู่ในระหว่างการให้ความช่วยเหลือจำนวน 9,384 ครัวเรือน หรือร้อยละ 17.8 นอกจากนี้จังหวัดสุรินทร์โดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้จัดสรรงบประมาณในการช่วยเหลือครัวเรือนมิติรายได้ โดยมอบหมายให้สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดสุรินทร์ดำเนินโครงการตามแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัดประจำปีงบประมาณ 2566 กิจกรรมที่ 5 พัฒนาคุณภาพชีวิตครัวเรือนยากจนเป้าหมาย ด้านการประกอบอาชีพครัวเรือนยากจนที่สามารถพัฒนาได้ กิจกรรมย่อย สนับสนุนการประกอบอาชีพ และส่งเสริมการประกอบอาชีพครัวเรือนยากจน ด้านการเพิ่มรายได้ ลดรายจ่าย การส่งเสริมการออม และการสาธิตอาชีพ ฝึกปฏิบัติอาชีพ ซึ่งดำเนินการในพื้นที่ทั้ง 17 อำเภอ จำนวน 1,580 ครัวเรือน 32 รุ่น ดำเนินการแล้ว 13 รุ่น ระหว่างวันที่ 20 ถึง 28 เมษายน 2566 คงเหลือ 19 รุ่น โดยมีแผนดำเนินการห้วงเดือนกรกฎาคมถึงสิงหาคม 2566 การขจัดความยากจนมีความจำเป็นที่จะต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่อง ด้วยการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน โดยเฉพาะอย่างยิ่งบทบาทของทีมพี่เลี้ยงที่จะเข้าไปดูแลครัวเรือนเป้าหมายอย่างใกล้ชิด แม้ว่าหน่วยงานภาครัฐมีแผนงานโครงการที่ดำเนินการตามอำนาจหน้าที่อยู่แล้ว แต่การแก้ไขปัญหาความยากจนแบบพุ่งเป้า จะเติมเต็มการทำงานเพื่อให้ประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดี และอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุขต่อไป